สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ wingun 701 นะครับ วันนี้เราจะมาทดลอง ยิงดูนะครับ ว่าปืนมันแม่นยำขนาดไหน ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ยิงเลยนะครับ คือว่าปืนลูกโม่เวลาเราจะเล่นน่ะเราต้องมีเวลาให้มันสักหน่อยนะครับ มันไม่เหมือนกับปืนพวกอัดแก๊สนะ อัดแก๊สเวลาเรา เล่นมันก็จะ ใช้เวลาเร็วนะครับ แค่อัดแก๊สเติมกระสุนมันก็ยิงได้ แต่ปืนลูกโม่อะ เวลาเราอัดแก๊ส ซี โอ ทู เข้าไปเราต้องยิงให้หมดเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะเสียไปเลยหนึ่งหลอดนะ มันไม่เหมือนกับปืน ที่ใช้แก๊สปกติ แล้วเวลาเล่นเติมกระสุนเติมอะไรพวกนี้มันก็จะช้านะครับ มันต้องยัดทีละนัดเนาะ ไม่เหมือนกับพวกแมกกาซีนนะ เติมที ยี่สิบนัด ก่อนที่เราจะไป เล่นเราก็ต้อง ฉีดน้ำมันก่อนนะครับ เพื่อให้ปืนมันทำงานได้ ราบรื่นนะ <coughs> จุดที่เราจะฉีดก็จะมีตรงยางนะครับ ยางที่มัน เจาะ กับตัว ซี โอ ทู แล้วก็จุดที่มันเสียดสีที่มันหมุนนะครับ ฉีดไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วเล่นเราจะฉีดเข้าไปด้านในด้วยนะครับ ในช่วงที่เป็นไกแล้วก็ ตัวดันโม่ตัวนี้นะ แล้วก็ตรงแฮมเมอร์เราจะฉีดเข้าไปข้างในเลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันจะ ขยับไปขยับมาตลอดนะ เวลาเรายิงเล่น ก็ต้อง ทำให้มัน ราบรื่นนิดนึงนะครับ โอเคละ ประมาณนี้เราจะฉีดก่อนเล่นนะ หลังเล่นเราจะไม่ฉีดนะ หลังเล่นเราจะเช็ดเช็ดแล้วก็เก็บเลย ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะ ประมาณ แปดเก้าโมงนะ เดี๋ยวจะมายิงกันตอนนี้แหละ วิธีการอัดแก๊ส ก็ อย่างที่ เราเห็นกันบ่อยๆนะมันก็มีวิธี คล้ายๆกันหมดนะ คลายตัวนี้ออกมา สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นปืน BB Gun ที่เป็นระบบ ซี โอ ทู นะครับก็ ลองดูวิธีการอัดแก๊สนะสำหรับคนที่เล่นบ่อยๆอยู่แล้วก็ กดข้ามไปได้เลยนะครับ นี่พอดีเพื่อนเราถามมานะว่าเวลาเล่นเล่นยังไง เพื่อนมันจะเริ่มมาเข้าวงการแล้ว <laughs> นี่พอเราหมุนไปสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกว่ามันจะเริ่มแน่นนะครับ พอมันเริ่มแน่นปุ๊บ เราต้องหมุนเร็วนะเห็นไหม ปุ๊บทีเดียวแล้วก็ฟังเสียงดูว่า มันมีการรั่วซึมออกมาไหมถ้าไม่มีก็โอเคนะครับ แค่นี้ ส่วนในปัญหาที่ว่าด้ามมันขยับตรงนี้นะ เวลาเรายิงอ่ะ เราจับมันอาจจะมีขยับเขยื้อนเนี่ย วิธีแก้ของเรานะเอายางมารัด <laughs> ยางมัดผมเมียนะ ขโมยมาสองเส้นเดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ เราก็จะยางรัดด้ามเลยนะครับเพื่อให้มันขยับนะ โอเคใช้ได้ อัดแก๊สไปแล้วกระสุนยังไม่ได้ใส่นะครับนี่เป็นปลอกแถมมากับปืนตัวนี้เป็นปลอกเพิ่มความแรงครับ เราจะลองยิงดูว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะแต่เราไม่มีเครื่องวัด ก็เดี๋ยวฟังเสียงเอานะครับ ตัวโม่นี่ลื่นมากเลย เออตอนแรกเราอ่ะจะซื้อตัว Umarex นะไอตัว ที่เป็น Full Marking ของ Smith and Wesson นะตัว เอ็ม ยี่สิบเก้า ทีนี้เราดู ดูปืนดูอะไรพวกนี้มันเหมือนกับ Wingun นะครับ Wingun เป็นผู้ผลิตเหรอมั้ง มันมันน่าจะแพงเพราะว่า marking นะแต่ถ้าใครชอบยิงเล่นน่ะซื้อ Wingun ก็ได้นะ เราว่าเกรด ของคุณภาพมันเหมือนกันแหละมันแค่ต่างกันที่ marking เราดูนานมากนะกว่าเราจะซื้อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะ คิดไปคิดมาตัดสินใจซื้อ Wingun ดีกว่าเพราะว่าราคาไม่แพงมากนะ บรรจุกระสุนก็ยัดลงไป กด นะ สวยงามเหมือนของจริงเด๊ะ นี่ปืนพร้อมแก๊สพร้อมกระสุนพร้อม คนยิงไม่พร้อม จะบ้าเหรอ มาขนาดนี้แล้วไม่พร้อมได้ไง ก็เดี๋ยวมาลองดูครับว่ามันจะแม่นยำขนาดไหน ตอนนี้เราก็จะมายิงกันแล้ว เป้าตั้งไว้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะยิงขวดที่อยู่ด้านนอกบ้านด้วยนะ เดี๋ยวจะยิงข้างในก่อนนะครับ กระสุนที่ใช้เป็นขนาด ศูนย์จุดสองห้า นะ แล้วก็อย่าลืม ใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นนะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ ก็เสียงดังแรงมากนะครับ เราถึงไม่ค่อยยิงนะ เพราะว่าเรา เกรงใจเพื่อนบ้านนะ แต่วันนี้เพื่อนบ้านไม่อยู่นะครับ ไปทำงานกันแต่เช้าแล้ว มันเหมาะปืนที่จะยิงเล่นในวันหยุด มีเวลาเยอะๆหน่อย ก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ด้านหน้า โอเค นี้เติมให้ดูนะ เดี๋ยวต่อไปจะยิงอย่างเดียวแล้ว ความแม่นยำก็ เนื่องจากปืนมันแรงนะครับ มันก็เลยยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะ โดนเหล็กครับ โดนเหล็กร่วงหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะยิงขวดหน้าบ้านกันนะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ปลอกเพิ่มความแรงยิงดูนะครับ ตัวนี้นะ ปลอกเพิ่มความแรงที่เราสั่งมาเพิ่มนะครับ จะมาลองยิง บรรจุกระสุนเข้าไป ขวดไม่แตกนะครับ ยิ่งใส่น้ำเข้าไปมันก็ยิ่งจะแข็ง เวลายิงมันก็ อาจจะไม่แตกนะ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองยิงขวดนะครับ ระยะ สี่ห้า เมตรนะ ว่าขวดจะแตกหรือเปล่านะครับ ก็ยิงเสร็จไปแล้วนะครับ สำหรับเจ้า wingun 701 ความแม่นยำก็ ถ้าเป้าเล็กๆก็ยิงไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะว่ากระสุนมันปลิวนะ ปืนมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ ต้องน่าจะต้องใช้กระสุนหนักกว่านี้นะครับ สำหรับการยิงขวดยิงอะไรก็อย่างที่เห็นนะครับ ปืนมันแรงนะ ยิงแตก ปัญหาที่เจอก็คือว่า ไอตัวปลอกที่ซื้อเพิ่มมาตัวนี้นะครับ ไอปลอกเพิ่มความแรงอะ มันมีโอลิงอยู่ด้านหน้านะครับ พอเรายิงปุ๊บโอลิงปลิวหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้มันก็ล็อกกระสุนไม่อยู่แล้วนะครับ อยู่บ้างไม่อยู่บ้างนะครับ กลายเป็น ปลอกเพิ่มภาระนะครับ <laughs> ไม่ใช่เพิ่มความแรงนะ ใครที่เล่นก็เล่นปลอกเดิมก็ได้นะครับ จริงๆปลอกเดิมมันก็แรงมากอยู่แล้วแหละ เราไม่ต้องไปเพิ่มความแรงมันก็ได้นะ อันนี้ซื้อมาลองนะ ก็ลองให้ดูนะ ก็อย่างที่เห็นนะ ต้องหาโอลิงมาใส่เพิ่มนะ กลายเป็นปลอกเพิ่มภาระ จากปลอกเพิ่มความแรง ก็ใคร อยากลองซื้อมาเล่นก็สั่งได้ตามร้านปืน BB Gun ทั่วไปนะครับ ปืนพวกลูกโม่ส่วนใหญ่เขาเอาไว้วางโชว์วางอะไรพวกนี้สวยๆแหละ แต่ว่าจะยิงเล่นก็ยิงได้นะ คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ เล่นให้ถูกกฎแล้วก็อย่าทำให้ใครเดือดร้อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ